สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ <laughs> โอ้ย ในหน้าเฮา ลัด ฮะ ก็น่าขยายอีกเด้ ถ้ามีที่เท เหลือที่เทเยอะไหมล่ะ สวัสดียามเที่ยงครับผม ไอ้วินไหนถังจาระบีเมื่อวาน
จาระบีเมื่อวานนู้นบนพลือ
นี่ก็เหลือแค่นี้เองอะ
ไปเอามาเลย
ไม่ต้องไอ้นี่หรอก
ไปเอามา
ให้เขาไอ้ลงกองไป
ไปไหน
ไอ้สี ไอ้เทรนมานี่เลย
ของเราก็สีเขียวอยู่บนเทรลเลอร์แล้ว
เห็นใช้เมื่อวานกรกไฟลงกองเตอ พี่ไฟลงกอง
ไอ้ทำทางทำไงได้ เราพุ่งขึ้นไปนะ อยู่ตรงนี้ไอ้อยู่ในกองนี้จะไหน
ไปดูจาระบีกันครับ ไอ้วินของเรามีแต่เทรนนี่ ไอ้เขียวหมดแล้วนี่ ไอ้เล็กอะ อันเล็กอะ ปุกเล็กอะ
ไม่เห็นดิ เอ๊ะ ที่อยู่หลังกระบะมีแต่เทรนเลย
หลังเทรลเลอร์น่ะ เหลือกี่เที่ยวครับพี่ หาไม่เจอเลยครับผม จาระบี มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ก็ 10 เที่ยวได้มั้ง ได้ 10 เที่ยวอะ
ไอ้กล้องได้เท่าไหร่
สอง
เดี๋ยวตรงนี้นะ
เออ คอกวัวเนี่ย
สอง
แล้วอีกอย่างเชฟ
เหลือ 10 เที่ยว
ชอนบัตร โอ้โห ลูกกูกี้ไปโคน
อ๋อ แค่หรอวะ ผิวก็แฝงแล้วมึง ร่างกายเนี่ยมองแง่มองอีก มองแง่มองอีก
นี่เคลวไหม เป็นกระมุมเคลวแต่เนาะ
ที่แยก ที่แยกกันตรงไปนะ ร้านนี้ ร้านนี้
บุญมือดง
โอ้ จวดจัดหนักจนหน้าซีดเลย
ขับรถผ่านมันยังตะโกนบอกเลย ปอเต็กๆ เด้อนะ
อะไร
อีสาวอะไรร้านค้านั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่
โอ้ ได้มันเยอะครับ
เออ
โอ้ มืดเกียร์
แม่
ไปเที่ยวแรกเองใช่ไหม
เออ ที่โค้งไปโดนด่า
เอาพี่บองไม่ได้ทอดอะไรเพิ่มบ่
อ๋อ เดี๋ยวไอ้ของทอดเก็บไว้ตอนเย็น
มันทอด ทอดเถิดเถิด
ใจหมดเลย เสียงมันดัง
กุนเชียงไม่มีบ่
กินแต่ของแห้งเอง
นี่ไอ้ตอนแรกนี่ นี่มันจะใส่ที่ตรง
ไหน
ไอ้ตรงสี่แยกตรงนั้นน่ะ
ไป
นี่
แล้วก็ครึ่งวันก็หมดดินไปเยอะครับ
ตรงที่มันทอดไอ้อะ
ไปคันไม่พอไปสี่เลย วันนี้แซงแซงหมดแล้ว
จานได้ 20 ยัง ได้ 20 ยัง
ยัง
ครับอาจารย์
ยะ
ครับอาจารย์ แซงหมดแล้วเลย
โอ้ย
กด
อย่าให้ผมจวดนะ บอกให้นะอย่าให้ผมจวดนะ
เนี่ยครับ
เองรู้ไหม พี่แซงเองทีละสองเที่ยวเลย
กินไหมนี่
อ่ะก็ผมวิ่งเทนู่นหนู อาจารย์วิ่งหลายเทนี่คนเดียวหนู
เอ๊ะ เถียงกันแล้วครับ
วางแผนไว้อยู่แล้ว
ผมว่าจะไม่ไป มันดูไง
ออกไปแล้วมันเห็นในหน้าไง
ผมว่าจะไม่ไป
ตาม ไม่รู้มันไปไหนกัน ผมไม่ได้มอง
ไป
ไปตรงไหน
ก็ปงว่าสามเที่ยวเนาะ รีบไปเลยเนาะ สามเที่ยวแล้วนี่ ตอนแรกแกชี้ แกชูสองนิ้ว สู้
ไอเราก็มองมองรอยรถไปตรงไหนหมดวะ เลี้ยวมาทางนี้หมดแต่ไม่เห็นรอย
เบอร์อนุสาวันใจเคยปากโบวันใจ
104ดันด้วยนี่ เงือบ
ได้ไปไม่กี่เสียด่างกูแม่งเลย เดี๋ยวนายพุ่งไปพุ่งไปแบะเลยอยู่
ไม้อยู่ไหน ปากบอเลย
โอ้มาอีกแล้วครับเจ้าของนา
ทำดูอยู่ที่เที่ยวงานอ่ะ
เดี๋ยวเที่ยวทางมันนะ
ทำน้อยแค่นี้หมดแล้ว
คนแจกตัว
นี่นะ
อันนั้นบอกที่ไปดึงกันขาดตรงนั้น
เป็นใจตัวปะ
ไอ้นี่บ้านนี้แหละ
แล้วรอยใครโดนไปดึงใครติด
จะเรียกไง
ถ้ารถซาเล้งเตียงอยู่เลย
เบรกนะหักไม่ได้มีแต่เสาหรอ
น่ะ ไหน
เออก็ตรงนั้นแหละ
เนี่ยตรงเนี้ย
แปลงนั่นแหละ
เสาเต็มเลยเนอะ
อันนี้บอกที่กันชนหลุด
บ่
ใช่
จ้ะ
บ้านนี้
หรือบ้านหลังแรกที่เราที่สัก
บ้านหลังไอ้งาน
ไหนกินเลยดิเค็มหน่อยสิ
สะ
เหาะเหยมาอยู่จันดิ
น่าจาน
ก็คนขับกันไป
นี่จาน จานโอ
ลื่นเดี๋ยวบายมั้ง
ที่ไหนคนขับไม่มาแล้วหรอไม่มา
จานหน่อยนะนู่นนู่นคนน่ะ
บ่น้อยเนาะบ่
โอ้หนอ
เธอเลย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 เฮ้ย
จาน
บ้านมันรถติดอ่ะ
บัด ใบรถมอเตอร์บัตรรอ มาจุงรอ กายเพิ่มติดบ่
จำกันอย่ามึน เราเจอละ
แต่ยิ่งก็ทางกายปันติดหรอก
จำกันอย่ามึนเลย
ไอ้คือใส่กีท้องนี่ก็กิน ยุ่งเอ้ยนี่คืออะไรใส่กี
จำกันอย่ามึนเลย
อย่าเมินตรา
นี่ตรงนี้
เอาล้างแปลก่อน
คุณนะ
ดิน
เลิกกี่เที่ยวครับงานเยอะไหม
งั้นที่อยู่ประมาณนี้ไป มีไอ้จำนั้น20 ประมาณ18 5 รถ ประมาณ
คนละสามเที่ยว
4 รถอ่ะ14 มีรถ
ครับ เสร็จอันนี้ย้ายเปล่าย้ายไปเอาปากเบาะ
ย้ายไปตรงนี้ก่อน
อันนี้อันไหน
ไอ้ดินที่จอเทเลอร์มันแรงเลย
โอ้ยอันนั้นครึ่งปากโบ
ครึ่งปากโบ
ไม่กระดาษที่แบบ
ครึ่งปากโบ
ลองตาดินนี่แหละ
200ดัน เวียจะบอลกระตือจีไข่กรมจะดอนกระตือ
กับที่นาบ่
ตี เห็นไอ้ที่รอยกลางกลางไหม
จะได้เกิด
พูดไทยสิพูดไทยสิพูดไทยสิ
ไอ้ที่
อุทัยสิโอ้ฟังไม่ออก
พูดไทยสิ อะไรกัน
บางครูอะไร
นครนะ
จะตรง เดี๋ยวไปเสียแล้วหมดไม่ตรงเลย
อืมเมือง เนาะ มันเก็บบ้านเนาะ กินข้าวเสร็จพอดีเก็บของเลยเนาะใส่ดินออกไปเลย เดินแมคโครลัดไปนี่
เออไปคนนู่นเถอะไปตรงนั้นเลย ไอ้นี่ค่อยมาเก็บ ทีหลัง รถมาแล้วเหรอรถใหม่ หกล้อมาแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้าน นนแดด
เผ็ดเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรสาแก้ว
ไม่ใช่หรอก
เดินถึงไหมล่ะ
ถึง เดินทำไมแล้วนั่งรถไปหรอ ต้องให้ไปอยู่โทหนึ่งแบบนี้คุณเวอร์นี้ต้องเข้าไปอยู่โทหนึ่งนี่
โมอุ้ย
ยิ้มแปลกๆหวานเย็น
อยู่กับศิษย์ ไอ้บอยวิ่งไปทางไหนวะไม่เห็นเลย ทำอะไรพี่
โม
ทำอะไร
ถ่ายคลิป โอ้จะเข้าอากงแล้วกระจายเลย ไม่ยอมโชคดี
มีน้ำพักแห้ง
ไม่มีน้ำอาบครับ
ไม่มีน้ำอาบไหมครับพักแห้ง
ทีมงานเซ็นไว้ก่อน
นี่นะ
ปั่นครับปั่นมาอาบน้ำ
ทีมงานเซ็นไว้ก่อน
เออวันนี้ไม่มีน้ำอาบ ตรงนั้นมีสระไหม ไม่มีสระเลย
มันมีตลอดอ่ะแต่ดูน้ำแต่น้ำแบบไหนไม่รู้
น้ำเตอ
น่าจะสีเหลืองนะ
ครับโอเค
น้ำโอวันตีน
นาวี
นี่ไอตัวนี้มั้งนี่
อะไรหมาบอก
ตอนกินข้าวในหม้อน่ะ
มันเปิด
หม้อเละจุ่มเปะไปหมดเลย
ไอ้นี่บดินบังต้นไม้ไงมองไม่เห็น
พี่โอก็เปิดเลยทุกเที่ยวเลยไอ้เราก็ตกใจทุกเที่ยวเลย
นี่แต่แปร
อีกาก็เต็มโอ้
ยิ้มอิ่มแล้วไม่มาแล้วหมดของกินไปแล้วไม่มาแล้ว
อิ่มแล้วนี่
มันรู้ว่าหมด
นี่หยอนนะ
ไม่เลยนะ
นี่นะ
ไอตอนที่คิดว่าพี่กรณ์จมอยู่นู่น
ป๋าก็
โทรหา
นอนโรงพยาบาล
นั่นเลย เจ็บหนัก
เห็นพี่กรณ์นานตรงที่พี่กรณ์มาแล้วไม่เห็น
ใช่
ป๋า
อุตส่าห์โทรหา
ไปทำอะไรไปหยอดน้ำเกลือป่ะ
ก็ดู
เองก็ชวน
หยอดน้ำเกลือก่อน
ปวดขาแล้ว
กับพี่อยู่ตรงเนี้ย
เนี่ย ไม่รู้เลย
อย่างยับ
เออชวนกันอยู่ตรงนี้แล้วมีการโทรหาอยู่ไหนอยู่ไหนรถจมนี้
นี่มันก็ที่เลย
ฮะ
ขึ้นไข่ป่ะ
ขับรถนี่แหละ
ตอนนี้เองจอดเยี่ยวอ่ะ
อ๋อ
แกเจ็บอย่างนี้แกก็ทนอยู่เงี้ยแล้วแกก็ ถ้าหนักจริงๆถึงจะไป อย่างยับ
เลือดสายหายเลย
เรื่องแกกินไม่ค่อยเลือกยังไงไม่รู้
กอง อ่ะพี่กรณ์
วันนี้กินอย่างเดียว
พี่กรณ์
กินอย่างเดียวเลย
กายเกย
พี่กรณ์ พี่กรณ์ เฮ้ยไม่เป็นไรรถเองยังไม่ได้ใส่ดินเหรอ
เลย
พี่ป๋อง
อะไร
ช่วยกองขึ้นของเสร็จก็เอาเบียร์ไปจอดไว้บ้านพี่ป๋องก่อนก็ได้ แล้วก็มารถไถ เดินแมคโครลัดไปนี่ ให้ก่อนเรือไปนู่น ขึ้นนู่นปั๊บไปแบบปั๊บหลังจอเลยปั๊บ
รถเจริญเลย
นี่
มันเป็นเองรถเองเจริญ
ใหญ่เลยมั้งเนาะ
บอกแกแล้วว่าไม่มีดินก็ดินหมดแล้ว ไม่ได้บอกแกบอก
เนาะ
ไอ้มันจะเก็บกิน
ยาเอาดินมาเก็บให้เขาน่าจะสระเองจำได้เหรอ
อืม
เออนี่
เออ
เออ
ได้เลย
ได้อยู่
สระ พอดีแหละ
ได้นู่นไปหนาว
นี่มันอยู่มุมนี้
สระเรือสองสามเที่ยวอยู่
ก็เอาไปเถอะไป
สระดินนั้นยายไม่เอาอีก
เอาไปรุ่ยปลากิน
หนูไม่เอาละโอ้
กินปีปูนานี่หว่า
เราก็ปิดสระเราก็ทำที่ขึ้นลงวัวเลย
สลบเนาะ
นั่นแหละ
จับอากนนี่ละใบรอบ
ไอ้เฮ้ไอ้เฮ้
ไม่ใช่
ไอ้เรื่องมันเก็บไม่ได้เลยเนี่ยปากกูอะ
อะไร
เร็วจัดเลย <laughs> รีบเหยียบไปที่
พริกเผาหมดแล้วบอก
ลบอะไร ร้อยมิดบอก
ของผมเนี่ยมีดตกอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยบอก
ไม่รู้หรอกมันอยู่ในซอกผมมองเห็น
ไม่รู้หรอก ตามตูดเข้ามาหรอ โอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทันไอ้ปอน
มีดนี่ขโมยมาจากตรงไหนวะเนี่ย
ไหน
มีด
มีดเองเอามาบอก ที่ค้ำไมโครนั่นนะ
ไอ้กระโง่
เออ
ของเรา
มันตอนแรกอยู่ใต้ท้องแมคโคร
ไอ้ นั้นไอ้มีดที่ขโมยมาอื่นตามเอาไปคืนแล้ว
นู่นอยู่บ้านนู่น
มาลงคุณ
ไม่ใช่ ป่าปามที่นู่นน่ะตะโกใหญ่นั่นน่ะ
อ๋อ
เออที่นู่นน่ะมีดที่เอาไปให้ตัดต้นปาล์มเลยใครหยิบขึ้นเทเลอร์เลยวะ
ขโมยของเขาไป
มีกระเพงด้วยนะคอยดูพวกนี้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวย้ายรถกันครับ
ถ้าอยู่ก็จบคลิป
<laughs>